ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
ตอน โศกนาฏกรรม สมพลาลักพาลำหับหนีไปอยู่ด้วยกันในถ้ำ วันหนึ่ง สมพาออกมาหาอาหารนอกถ้ำ ได้พบกับหะเนา เกิดการต่อสู้กัน รำแก้ว พี่ชายหะเนาใช้ลูกดอกอาบยาพิษ ลอบยิงสมพลาได้รับบาดเจ็บสาหัส บิลามาต้อง สมพลา เฉพาะตรง หน้าผาก เพียงตักสาย พิษแล่น วิ่งทลา เข้าในไพร มิได้รู้ตำบล หนทาง พอมา ปะทะ ปะลำหาบ นางวิ่ง เข้ารับ พอลมพัง ตกใจ ไม่รู้สึก ตัวนาง กอดผัว เข้าพลาง ตะลึงไป เมื่อนั้น สมพลา ลืมตา ขึ้นมาได้ แลเห็น ลำหาบ สามวัย ผวากอดเข้าไว้ แล้วโศกี โอโอโอ ลำหาบ ของเรียมเอ่ย สามเชย ผู้เทียม ชีวิตพี่ จะขออำลาเจ้า แล้วคราวนี้ มิได้มีชีวิตสืบไป หะเนาเขาตามสังหาร ก็พอต่อต้านเขาได้ มีผู้ลอบยิงจากในไพร เป็นจนใจจำลับดับชีวิต พี่ตายจากพระเจ้าไปทั้งรัก สุดจะหักห้ามวิโยคโศกจิต มาอาจแม้นชีวีพี่มวยมิตร จงคืนคิดรักใครในหนาวเขาคงพิศวาสไม่บาดหมาง จงเสื่อมสางวิโยคโศกเศร้า ให้พี่ตายวายพะวงด้วยนงยาว จะหลับตาลาเจ้าบรรลัยลาน เมื่อนั้นนางลำหาบเยาวยอดสงสาร ฟังคำอำลาทุกประการ เยาวมานจะพินาศขาดใจ โอว่าสมพลาของเมียเอ๋ยชนายเลยมาสั่งดังนี้ไได้ พ่อเดาจิต เมียผิด เป็นพ้นไป ด้วยนึกว่า วิสัย เป็นนารี คงกลัวตายไม้แต่ จะหาสุข ถึงยามทุกข์ เข้าสักหน่อยก็ถอยหนี อันฝูงหญิง จริงอยู่ ย่อมมากมี แต่ใจของ น้องนี้ ไม่เหมือนกัน พ่อตายหรือจะไม่มีผัวใหม่ ให้กินใจ กันเป็นนิด คิดว่าอาจวัน ว่าเคยสอง คงปองสาม ไม่ข้ามวัน รถรักนั้น คงจะจางด้วยมังใจ รักของน้องปองแต่ ให้แท้เที่ยง ไม่หลีกเลี่ยงเข็ดข้ามตามวิสัย จะให้พ่อวายชน พ้นห่วงใย เมื่อเกิดไหน จะได้พบ ประสบกัน รำพลางนางช่วย บาเดมา จากมือสมพลา ที่กำมัน แทงสอดศอกคอ ฉับพลัน มอดมวย ชีวัน ทันใด เมื่อนั้นสมพลา ระทึก อกหมกไหม เสียวจิต พิษแล่น ตลอดใน โลหิต หลั่งไหล วายปราณ เมื่อนั้นหนาว ยืนยัง ฟังว่าคาน ยินสอง สั่งกัน บันดาล สาบสานสยอง พองโลมา ครั้นเห็น ลำหาบ ดับจิต สมพลา มวยมิตร ดับสังขาร ตะลึงอยู่ ครู่หนึ่ง ไม่เจรจา วับวาบ ปราบซา รู้สึกกาย ความรักสลาด อกอัดอั้น ใจคอเสียวสั่น ระสำระสาย ทลาแล่น ไม่ยั้ง ประทังกาย กอดศพ โฉมชาย ไม่สมประดี กำกำลำหาบ เจ้าพี่เอ๋ย ไม่เห็นเลยว่าจะ มวยเป็นผี พี่รัก เจ้าเท่า ดวงชีวี หวังมอบชีพ มารสี จึงเสาะไป สู่ขอ พ่อแม่ก็ยินยอม พรักพร้อมกันทำการใหญ่ สมคิด ควรรือมาจากไกล มิได้แจ้งเหตุดีและร้าย จึงอุตส่าห์พยายามตามนาง ไม่จืดจางจงจิต คิดมุ่งหมาย พึ่งมาแจ้งประจักษ์เมื่อเจ้าตาย ว่าชมชาย สมัครรักสมพลา แม้ แต่เดิมเริ่มรู้ความตระหนัก จะห้ามหัก จิตไว้ ให้นักหนา ไม่ชิงรัก หักหาน ดวงการดา เพราะความแสน เสน่หา หักอาลัย ถึงจะยอมออมอด ไม่เอิบเอื้อม ก็ไม่เสื่อมสาคิด พิสมัย จะฟังรัก สลักรูปไว้ภายใน น่าน้อยใจ กลับมา พาเจ้าตาย อันความผิด ของพี่ นี้เหลือล้ำ ให้ชอกช้ำแสนวิตกอกสลาย ครวญพลางทางทุ่ม ทอดกาย กอดศพ ชมชาย เข้าโศกา คอยระงับ ดับกำโสด สลดจิต นิ่งพินิจ นึกสังเวชเป็นนักหนา เอื้อนออกปากชม สมพ ลา เขาควร นับว่าลูกผู้ชาย ซื่อตรง จงรัก ไม่หักหวน จนจวนดับชีพสูญสลาย ยังไม่ เกียดกัน เห็นแก่กาย หมายแต่สุข ของสุดา ดวงใจ ตัวกู ซึ่งเป็นผู้รักคนหนึ่ง ไม่เท่าถึงเทียมเทียบเปรียบเขาได้ สามเป็นผู้ก่อเหตุ เพศภัย ให้เขา บรรลัย ทั้งสองคน แม้นมี ชีวิต อยู่ตราบใด นึกขึ้นมาเมื่อไร ไม่เป็นผล คงจะพาจริต จิตวิกล สุดจะทน ทรมานสืบไป คิดพลาง หมกมุ่น หุนหัน ช่วยบาเด มาพลัน หาชาใหม่ แทงตลอด อกซ้ายทะลุใน มอดมวยบรรลัย เคียงกัน